สวัสดีครับเร็ว
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำอะไร คูโบต้า
บี สองหนึ่งสี่ศูนย์
บีสองหนึ่งสี่ศูนย์
ทะเบียนปีห้าแปด
ดี
อ่าเครื่องดีเกียร์ดี
แล้วก็มี บี ห้าแปด
ครับ อืม
เครื่องดีเกียร์ดีไม่หาเธอ
ร้านอะไรครับ
วอเจริญเจริญบ้าง
อ่าอันเดียวกันนะครับแทรกเตอร์อยู่ฝั่งนู้น <laughs> อันนี้รถบ้านอยู่ฝั่งนี้ครับ
เอิมค่ะ
เบอร์โทรศัพท์ เบอร์โทรศัพท์อะไรครับ
โอ้ยลืมแล้ว
เบอร์โทรศัพท์อะไรลูก
ศูนย์แปดห้าศูนย์แปดเจ็ดหกห้าแปดหนึ่ง
พูดดังๆลูกค้าไม่ได้ยิน
เบอร์โทร ศูนย์แปดห้าศูนย์แปดเจ็ดหกห้าเจ็ด ขา
ร้านอยู่ที่ไหน
จับลอตเตอรี่
รถร้านร้านอยู่ที่ไหน
ขายที่ วอเจริญยนต์แท็กเตอร์
อยู่ที่ไหนครับ
จังหวัด
อำเภอ
อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานี
ครับเอาลงมาเดี๋ยวป้ารีวิวรถให้ดูก่อนลงมาแล้ว ดูรถรอบคันนะครับคันนี้รถสวยรถ เดิมๆเลยนะครับใช้งานน้อยหนักทางจอดนะครับคันนี้ดูสภาพ
ปิดได้ด้วยปิดเปิดเหมือนกัน
อ่านี่เป็นโครงการอ้อยครับลูกโครงการอ้อย
ไปปิ้ง
ชั่วโมงการทำงานสามพัน
ไปปิ้ง
เก้าร้อยเอ้ยไม่ใช่สามพันพูดผิดครับสามร้อยเก้าสิบเอ็ดชั่วโมง รถใช้งานน้อยครับ สีเดิมๆครับสีสวยเลยครับ หลังคาดีนะครับไม่แตก ไฟก็ไม่แตกนะครับไม่มีรั่วซึมนะครับ สีสันสวยๆคันนี้ รถเดิมพร้อมใช้งานครับ มาดูภายในนะครับเครื่อง เครื่องดีนะครับ ไม่เคยแกะนะครับน็อตไม่ขยับเลยครับคันนี้ เดี๋ยวลอง ฟังเสียงเครื่องยนต์ดูนะครับแล้วขับให้ดู มาตากล้องเร็วก้ามาถ่ายให้ป้าหน่อย พี่ก้าเร็วๆ อันนี้ตากล้องน้อยนะครับช่วยกันทำงาน อ่า อ่าเดี๋ยว
สวัสดีค่ะหนูชื่อน้องเกชร
จ้า ก้าถือกล้องให้ป้าหน่อยจับดีๆนะครับถ่ายตามป้าขับรถวิ่งไปวิ่งมา ช่วยกันทำมาหากินนะลูก อืม นี่ไงครับตากล้องตากล้องน้อยสวัสดีครับสวัสดีครับ น้ำดีนะครับ น้ำปกตินะครับ เครื่องดีสมบูรณ์เลยนะครับคันนี้ขายหาอยู่ไม่ผิดหวังนะครับคันนี้ราคา หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันบาทนะครับรถตัวเปล่า พร้อมกับโครงกันอ้อย สนใจก็สอบถามได้นะครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่ง ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานี เดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปนะครับ ดูอุปกรณ์ อุปกรณ์โรตารี่นะครับขนาดหนึ่งเมตรหกสิบเราขายเพียง สี่หมื่นสี่พัน บาทนะครับ สี่หมื่นสี่พัน บาท ฐาน ยกล่อง หมื่นห้าพันห้าร้อย ครับ ฐานพวน สองหมื่นเก้าพัน เบอร์โทรศัพท์ครับ ตัวตัดหญ้าขนาดสองเมตร สี่สิบ ตัวนี้เหล็กหนานะครับเหล็กหนาสามมิล ใบ ใบมีดอย่างดีนะครับหัวเกียร์ ยอยตัวใหญ่นะครับยอยโรตารี่สลิปคัดพร้อม ยอยตัวใหญ่นะครับ ขาย สองหมื่นสี่พัน บาทนะครับตัวนี้ ถ้ารุ่นเล็กราคา เมตรยี่สิบ ขาย สองหมื่นสองพัน ครับ แต่วันนี้ลดให้ สองพัน นะครับตัวเล็กนี่เหลือ สองหมื่น บาท ตัวนี้ผ่านขุดมันก็ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ ก็ลดได้บ้างนะครับ ขนาดเมตรแปดสิบห้า ของใหม่นะครับ สี่หมื่นเก้าพัน รับประกันของเราถูกกว่าที่อื่นแน่นอนครับราคาโรงงานเลย ตัวนี้ อของมือสองนะครับใครหาอยู่ ตัวนี้ขนาด อาร์ เอ็กซ์ แปดห้า บี นะครับ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ครับเดี๋ยวไปดูรถ ในร้านเรานะครับ ว่าเหลือกี่คันนะครับขายได้กี่คันนะครับ เส้นทางมาร้านครับทางนี้เลยครับ นะทีมงานเรานะครับอันนี้เราเปลี่ยนน้ำมัน อ่า ยู ดี ที นะครับอย่างดีเลยอันนี้กองก็เป็นกองคูโบต้าแท้นะครับ ใส่ เปิดฝาถังเลยนะครับ ใส่ใหม่หมดนะครับ คันนี้ยังว่างอยู่นะครับ เก็บบิ้วพร้อมใช้ เก็บสีให้ทั้งคันนะครับอันไหนไม่ดี อ่าเปลี่ยนใหม่ให้หมดนะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท แถมยางหน้าให้ใหม่คู่หนึ่งครับ มาดูคันนี้คันนี้ สี่สิบห้า ดี ไอ เครื่องดีเกียร์ดีนะครับคันนี้ ยังยังอ่ายัง ยังก็พอใช้ได้นะครับไม่ปะไม่ดำ ท้ายก็ดีอยู่นะครับแห้งดีเช็ครั่วซึมให้เรียบร้อยครับ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท เดี๋ยวลองขับให้ดูนะครับ ไฮดรอลิกขึ้นลงเร็วนะครับ หางก็ขึ้นลงปกตินะครับ อันนี้เครื่องดีนะครับ มีคลิปถ่ายให้ดูแล้วนะครับแรงดีมากนะครับอันนี้ เดี๋ยวไปดูคันต่อไปนะครับ คันนี้ลูกค้ามาจองเมื่อวานนี้นะครับ เปลี่ยนแปลงยังไงเดี๋ยวผมแจ้งให้ทราบอีกทีนะครับ พอลูกค้าก็ สองจิตสองใจอยากได้คันใหญ่กับคันเล็ก เดี๋ยวรวบรวมเงินก่อน แต่จองคันนี้ไว้ก่อน ถ้ามีทุนว่าเพื่อนว่าจะเปลี่ยนเป็นสี่สิบเก้าแรงครับ คันนี้ บี สองสี่สองศูนย์ นะครับ คันนี้เช็ครั่วซึมพร้อมใช้หน้าหลัง แสนเจ็ดหมื่นห้าพันบาทนะครับคันนี้ อันนี้เรายัง ไม่มีเวลาทำให้นะครับเลยสีสันยังไม่ค่อยสวย ยางหลังนี้เส้นนี้ก็เปลี่ยนใหม่นะครับ ใหม่มาแล้ว นะครับผ่านห้าตัดช้าง คันนี้เมื่อวานนี้รีวิวไปแล้วนะครับ ลูกค้ามา มัดจำไว้แล้วนะครับคันนี้ แอล สามหกศูนย์แปด ขอบคุณลูกค้า อ่าลูกค้าจังหวัดอุดรนะครับ เดินทางมาใน มัดจำแล้วนะครับคันนี้ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ เดี๋ยวคันนี้ว่างอยู่นะครับคันนี้ตามสภาพ เครื่องติดมีควันมีไอนะครับ คันนี้แต่พวกไฮดรอลิกอะไรสมบูรณ์ดีนะครับคันนี้ ฝาสีสันก็ใช้ได้อยู่นะครับท้ายก็ ดีมีมากับผานหก หกก็สภาพพอใช้ได้อันได้ครับ ยางก็ ทนใช้ได้อยู่ครับ <laughs> สภาพนี้ครับไม่แตกไม่ร้าวไม่บะนะ ครับ เก้าหมื่นแปดพัน ครับเอาไปบิ้วเองไฮดรอลิกพวกนี้โฟวินใช้งานได้ปกติครับ คันนี้ คันนี้ยี่สิบแปดแรงนะครับ สีเดิมๆสวยๆอยู่นะครับเดี๋ยวขัดสีเก็บสภาพ เพิ่มนิดนึงคันนี้ คันนี้ก็สิบหกห้า แสนหกหมื่นห้าพันครับเก็บสีให้ อ้าวใครหาของถูกคันนี้อีกคันหนึ่งนะครับ คูบาต้า เดินตามนะครับเครื่อง อี ที สิบเอ็ดแรง นี่นะครับ ตัวนี้ เดินหน้าสองเกียร์ถอยหลังหนึ่งเกียร์ครับ มีแค่นี้นะครับ หมื่นเก้า ครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันบาท เดี๋ยวไปดูอีกสักหน่อยนะครับฝั่งนู้น อุปกรณ์มือสองเราก็ยังมีอยู่นะครับโรตารี่ ตัวนี้เมตรเมตรสามห้านะครับตัวนี้เมตรหกห้า ตัวนี้ขนาดสองเมตร อันนี้ผานขุดมันรุ่นใหญ่นะครับ ใส่ฟอร์ด ตัวนี้ก็หนึ่ง อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งหกสาม ดี นะครับสภาพนี้สองหมื่น สองหมื่นห้านะครับตัวนี้ตัวนี้ มาดูรถ ขายได้นะครับ คันนี้ยังอยู่นะครับ ใครเอาไปใช้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับเครื่องดีเกียร์ดีนะครับ สภาพสวยๆ เจ็ดหมื่นเก้าพัน ครับคันนี้ โฟวินขับสี่นะครับคันนี้ สี่สิบห้า ดี ไอ ยางหน้าใหม่นะครับ ยางหน้าใหม่ ล้อ อ่าล้อก็ประมาณนี้ครับ ตัวนี้ เครื่องไม่ค่อยร้อยเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่นะครับ แบตหมด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้รีวิวให้ดูนะครับ โทษทีนะครับ คันนี้ คันนี้สี่หมื่น คันนี้สี่หมื่นบาทนะครับ ขายตามสภาพ เครื่องติดเดี๋ยว พรุ่งนี้ รีวิวให้ดู คันนี้ เอ็ม ห้าพัน เอส ยู นะครับ ผานหก ท้ายดีอยู่นะครับ ยางดีครับ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาท คันนี้ สี่สิบห้า ดี ไอ เมื่อเมื่อวานนี้รีวิวการทำงานให้ดูแล้วนะครับคันนี้ ยางหลังดียางหน้าดีนะครับยางหลังก็แปดเจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้อยู่ครับ มากับผานหก แอล ซี เอส นะครับผานดีนะครับ เป็น ดี ไอ แล้วนะครับรุ่นนี้เดี๋ยวสตาร์ทฟังเสียงให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ เปลี่ยนเบาะให้ใหม่นะครับอันนี้ ไม่ไอไม่ควันนะครับ วันนี้ไฮดรอลิกปกติสมบูรณ์ดีนะครับ คันนี้ไฟหน้าเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ คันนี้สออย่าเช็คระบบพร้อมใช้งาน สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนี้ สวยๆเดิมๆนะครับยางดีสี่เส้น ครับ คันนี้อ่าสี่สิบเก้าครับยันมาสี่สิบเก้า อี เอฟ สี่เก้า สี่ ที นะครับจดทะเบียนปีห้าห้า ยังเปลี่ยนยางหน้าให้คู่ใหม่คู่หนึ่งนะครับ เช็คตัวซึมให้ฝาข้างตัวนี้มีนะครับ นี่เห็นเครื่องเดิมๆนะครับสีสันเดิมๆรถเดิม สวยๆเดิมๆนะครับยางหลังก็ดีครับประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ผานเปลี่ยนผานให้ใหม่นะครับอันนี้ผานใหม่ใบเต็มๆหนาๆเลยนะครับ ท้ายแห้งดีนะครับสีเดิมหมดนะครับ วันนี้ ฟังเสียงเครื่องดูนะครับ เครื่องดีมากนะครับคันนี้ ไมล์พันสี่นะครับ เครื่องนิ่มมากนะครับ ไฮดรอลิกขึ้นเร็วลงเร็วนะครับ หาง หางยกก็ปกตินะครับ มาต่อกันคันสุดท้ายนะครับ เอ็ม ห้าพัน เอส ยู คันนี้สองแสน ห้าหมื่นห้าพันบาทนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับเบอร์โทรศัพท์ตามนี้เลยครับศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่งครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานี ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ